หลับให้สบายนะจ๊ะเจ้าตัวน้อย ฝันดีจ้ะ โอ้คาปูชิน่าตัวน้อย ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
แม่คะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
อะไร ไม่มีนะจ๊ะ หนูคิดไปเองหรือเปล่า พักผ่อนเถอะนะ พรุ่งนี้จะต้องสดใสมากแน่ๆ
หันไปสิคะ
อย่าคิดมากสิ
เอาไม่นะ น่ากลัวมากเลย <laughs> เก่งมากเลยค่ะพ่อ เราหลอกเธอได้สำเร็จ
นี่แหละเป้าหมายของเรา
จับได้แล้ว งั้นพวกเราไปกันเถอะ เอาน้องสาวฉันขึ้นมาเจ้าตัวแสบ
<laughs> ไปกันเถอะพวกเรา เร็วเข้า
เอาไม่นะ
เกิดอะไรขึ้น หนูฝันร้ายเหรอ
เพราะเขาลักพาตัวน้องไปแล้ว
ไม่นะ แย่จริงๆเลยอะพวกเราต้องไปหาเขาแล้ว อยู่ข้างหลังแม่ไว้นะ เอาละโอ๊ยเฮ้ยเข้าไม่ได้ รูมทริก ดีขึ้นเยอะ งั้นไปกันเถอะ อุโมงค์นี่มันจะพาเราไปไหนนะ
แม่ดูสิน้ำมันทุงๆนี่นา
อ๋อเซอร์ไพรส์
เอาไม่นะ คราวนี้อะไรอีกอะเลเซอร์เหรอ
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ Troom Trick
มันยังไม่พอหรอกนะ แม่มีแผนดีๆแล้ว เอาถั่วมาให้หน่อยสิจ๊ะ
ได้เลย
เยี่ยมไปเลย เอาละ ทรูมทริก
ยอดไปเลยค่ะแม่ แม่จัดการพวกนั้นได้อยู่หมัดเลยค่ะ
ใช่แล้วทางสะดวกแล้วจ้ะ ไปกันเถอะ ดูนั่นสิ พวกเขาอยู่นั่นไง พวกเรามาแล้ว
เร็วเข้าเจ้าตัวน้อย พวกเธอไม่มีวันตามเราทันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า Troom Trick
งั้นเหรอ ฝากไว้ก่อนค่ะ
ห้ามทำพังล่ะ มีปุ่มอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
เอาไหมนะ สายไปแล้ว พวกนายสมควรโดน
โอ้โหหัวใจฉัน พวกเธอใจร้ายมากเลย
แน่จริงก็พูดตรงนี้สิ อะไรอะกับดักเหรอ
คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นหรือไง งั้นเดาเอาสิ
นึกออกแล้ว ต้องเป็นทะเลโลทาลาล่าแน่ เย้เดาถูกด้วย แล้วพวกเราต้องเจออะไร
โอเคงั้นถ่ายนี่ดู พวกเธอเดาไม่ออกหรอก
เหลือเวลาไม่มากแล้ว
เดี๋ยวก่อนเขาหน้าคุ้นๆนั่นมันบานานินี่นี่นา
ไม่จริงนะ เฮ้ย พวกเธอแย่ชะมัด บอกมาเลย คนนี้คือใคร
ทำไมฉันนึกไม่ออกล่ะ
อ๋อนั่นมันแสงอะไรนะ
โกโลบิโรสปิโอนิโรไง
พอได้แล้วไม่อยากเล่นด้วยละ
นี่ กระโดดเร็วเข้า พวกนายหนีพวกเราไม่พ้นหรอก เห็นพวกเขาไหมดูสิเจ้าตัวน้อย
ยังไง
เธอก็ไม่มีวันได้ไปหรอก <laughs> บอกแล้วไง
เราต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ
รับนี่ไปเลย
ว้าวลูกบอลเหรอเจ๋งสุดๆโอ้ไม่นะระเบิดนี่นะ โอ้ เฮ้ยพวกเราต้องรีบแล้ว โอ้ถ้าทางมันจะพันกันแล้วระวังหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ หนูมีไอเดียแล้วเดี๋ยวพวกเราต้องมัดเขาสักหน่อย
ว้าว
แม่มาลองได้เลย
โอ้มันใช้ได้จริงด้วย
นี่มันสนุกมากเลย
ดีมากงั้นไปต่อกันตามแม่มาเจ้าตัวน้อยเราต้องเอาคาปูชิน่าตัวน้อยมาให้ได้ ถึงแล้วล่ะ
เลิกหวังไปได้เลย
ส่งเธอคืนมานะ
ต้องเตรียมตัวสักหน่อยแล้วนี่คุณแม่รับนี่ไปเลยได้เวลามาสู้กันแล้ว
มันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก Troom Trick <laughs> พวกเธอไม่มีวันตามฉันทันไหนมาดูซิว่าพวกเธอจะว่ายน้ำได้เก่งแค่ไหน
ไม่นะระวังนะ
<laughs> ขี้แพ้เอ้ย
หนาวมากเลย
แม่คะหนูมีไอเดียแล้วเดี๋ยวพวกเราต้องเป่าลูกโป่งแล้วก็บินข้ามน้ำไป
อะไรนะไม่มีทางและพวกเธอจะต้องเสียใจ ฮ่าฮ่าใช่แล้วฮ่า ฝากไว้ก่อนเถอะนะ Troom Trick
อะไรเนี่ย
โอ้ไม่นะเจ้าตัวแสบเว้ย เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้วเราต้องมาทำเชือกหน่อย
มัดมันเข้ากับดินสอคาปูชิโน่ได้เลย
ไอเดียดีมากเลยลูก Troom Trick
โอ้ไม่นะเป็นไปไม่ได้พวกเธอคิดออกได้ยังไงกันเนี่ย
งั้นฉันไปก่อนนะ
ไม่พวกเธอเข้ามาแล้วต้องหนีแล้วล่ะ
เราทำได้เยี่ยมเลย ตอนนี้ไปตามล่าพวกเขากันดีกว่านะ
เป็นทางออกที่แปลกมากเลย โอเค โอ้ไม่นะแม่คะนั่นมันคืออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องผ่านมันไปให้ได้
ลูกโอเคไหมหวังว่าแม่จะรอดไปได้นะ เอาไม่นะ
โอ้แม่คะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงแม่ไม่เป็นไร อ๋อพอที
เดี๋ยวหนูช่วยเองนะ ออกมาเร็ว ฉันคงทำไม่ได้ทำยังไงดี เดี๋ยวก่อนนะถั่วงั้นเหรอเนี่ยจะช่วยได้เดี๋ยวเราต้องมาเป่ามันหน่อยแล้ว ใช่แล้วรอแป๊บนึงนะ
เย้ขอบคุณมากนะลูกรักไปกันเถอะ
ว้าว นี่มันที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมถึงเหม็นได้ขนาดเนี้ย
ดูนั่นสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเธอไม่มีวันจับฉันได้ ลิ้มรสสลามพวกนี้ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกขี้แพ้
ไม่เป็นไรหรอก ตามมานะจ๊ะลูกรัก โอ้โอ้รองเท้าผ้าใบของฉัน
หนูขยับไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว ถึงเวลาของกาแฟแบบนี้แล้วล่ะ
Yes.
อร่อยมากเลยสดชื่นสุดๆเอาละ Troom Trick bye bye เจ้าสลามตัวแสบเธอหยุดพวกเราไม่ได้หรอกเจ๋งมากเลยไปกันเลยดีกว่า พวกเขาต้องไปทางนี้แน่ๆเห็นไหม
พวกเขาตามมาแล้ว
เร็วเข้าก่อนที่พวกเขาจะหายไป
<laughs> ยังไงเธอก็จับพวกเราไม่ได้เรียกกำลังเสริม
โอ้ไม่นะนั่นมันอะไรอ่ะพวกเขามาจากไหนเนี่ยทำไงดีล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกกี่แพ้
อีกแล้วงั้นเหรอเดี๋ยวก่อนอะไรอยู่บนกำแพงนั่นน่ะ ไม่รู้สิบางทีอาจจะจัดการหนามพวกนั้นได้นะโอ้ไม่นะไม่เห็นทำงานเลยหนามพวกนี้มันสูงเกินไปอะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว มาสลับกันหน่อยดีกว่าตาหนู ฉันต้องกดพวกมันเร็วๆหน่อยแล้วฮ่าฮ่า pointer ของฉันไวสุดๆในดินแดนตะวันตกเลยนะ เสร็จแล้วโอ้ดูหนังพวกนั้นสิมันหายไปแล้วแค่นี้พวกเราก็ไปได้แล้ว
พวกเขาอยู่ไหนเนี่ย
ซ่อนตัวเจ้าตัวน้อยไว้นี่กันแล้วกัน แล้วก็ล็อกไปได้เลย <laughs> เจ้าพวกขี้แพ้
โอ้ไม่นะแย่จริงๆเลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าบัลเลริน่ารับนี่ไปสิ
เอาละสาวๆยังไงเธอก็ไม่มีทางผ่านด่านนี้ได้ Troom Trick
แย่แล้ว เร็วเข้า พวกเราต้องหากุญแจให้เจอเดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้วทาลาเลโล
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ช่วยเราหากุญแจที
ได้เลย เตรียมตัวให้ดีนะ
ฉันว่าแล้วเธอทำได้
เธอตามหานี่อยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วขอบคุณมากนะทะเลโลเอาเดี๋ยวก่อนนะเสียงอะไรอะ
อะไรเนี่ย
พวกเราไม่ต้องการของพวกนี้
พ่อครับไม่เท่าอันใหม่ อย่าเข้ามานะ
โอ้ไปจากที่นี่กันเถอะพวกเราต้องช่วยเจ้าตัวน้อยก่อน เร็วเข้าทางสะดวกแล้วล่ะเจ้าตัวน้อยโอเคไหม กลับบ้านกันดีกว่านะ
ไม่นะ เดี๋ยวก่อน หน้าฉันหายไปไหนเนี่ย พวกเขาหายไปไหนแล้วงั้นไปทางช่องระบายอากาศแล้วกัน
เร็วเข้ากับพวกเขาจะตามมา
เร็วๆหน่อย หนูได้ยินเสียงพวกเขา มาจัดการกันเลย โอ้ไม่นะห้องนี้อีกแล้ว ระวังนะ
มันได้ผลเอาไม่นะ
พ่อครับทำไงดีน้ำมันเครื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมนึกออกแล้ว ไม่มีอะไรบดไม้เบสบอลเราได้หรอก
<laughs>
พ่อครับ ไม่นะ
อู้พ่อไม่เป็นไร
งั้นเราไปกัน ต้องจัดการพวกเธอ โอ้ไม่นะพวกเขามาแล้วเร็วเข้า ค่ะ พวกเธอหนีไปไม่รอดหรอก พ่อครับเร็วเข้า
เฮ้ยดีขึ้นเยอะ พวกเธอหนีไปแล้วเหรอ ตามมาเร็ว
ที่รัก ดึงคันโยกนั่นเลย
ได้ค่ะ
โอ้ไม่นะเกาะกำลังจะหายไปแล้ว ถ้าทางมันจะติดแล้วล่ะ
ตุงตุงกี้ช่วยเราหน่อย Troom Trick
ไปบินเล่นกันเลยดีกว่า ไม่นะ พวกเขาเปิดโล่เลเซอร์สำเร็จแล้ว เฮ้ยช่างเถอะ โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ ฉันมีไอเดียละ พวกเราต้องสละตุงตุงกี้กันสักหน่อยแล้วละเพื่อให้ผ่านไปได้ อย่างน้อยพวกเราก็ผ่านไปได้แหละนะ
ว้าว ได้แล้ว ตอนนี้พวกเราไปเคลียร์ทางนี้กันหน่อยดีกว่า
ใช่แล้วโยนพวกเธอเข้าไปในเลเซอร์ได้เลย
ดูสิมันได้ผลด้วย เยี่ยมไปเลย ไปกันเถอะครับ
พวกเธออยู่นั่น
พวกเธอไม่มีทางจับพวกเราได้หรอก
ไปเลย
สนุกกับการว่ายน้ำนะ
เออ
โชคดีนะที่ไม้อย่างเราไม่จมน้ำโอ้พอได้แล้วไม่เอาแล้ว เธอไปก่อนแล้วกัน
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
น่าสงสารเจ้าตัวน้อยมากเลย
มีบางอย่างอยู่ในช่องระบายอากาศ พอแล้วเลิกหนีสักที
โอ้ไม่นะ ดูสิ พวกเราจัดการเขาได้แล้ว
แบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ
พวกเราทำได้แล้ว โอ้เจ้าตัวน้อยมานอนก่อนนะ หนูน่ารักที่สุดเลยจ้ะ โอ้ไม่นะเจ้าตัวน้อย หนูเลอะไปหมดเลย แม่ก็เหมือนกันด้วย Troom Trick ดีขึ้นเยอะ
งั้นหนูลองบ้างดีไหม
ลองได้เลยจ้ะลูกรัก หนูทำได้อยู่แล้ว
นี่มันน่าจะมากเกินไปหน่อย ทำยังไงดี
ไม่ต้องห่วงนะลูกรัก ทุกอย่างต้องเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำให้หนูกลับเป็นบัลเลริน่าคาปูชิน่าเอง
คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเรา